สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุภสุคนค่ะมื้อนี้นะคะ
เหมียวลอยคลิปมื้อนี้
เหมียวลอยคลิปมื้อนี้เป็นเหมียวลอยคลิป อันหลังจากที่เฮามาเล่นบ้านเพเบียวเฮาก็เลยสิมาหาแนวกินแลงพี่น้อง
ตลาดนี่ตลาดนั้นก็เบล
ตลาด ตลาดบ้านนี่ยังนะ
ตลาดนัดบ้านโนน
ตลาดนัดบ้านโนนนะคะ
ตลาดนัดคลองถมบ้านเท่านี่ล่ะตลาดเล็กๆอีสาน
ธรรมดาแหละพี่น้อง
แต่ว่าสิ
บ้านอีสานบ้านน้องเบลเด้อพ่อแม่สาวเจยเด้อ พ่อแม่สาวเฉิมนะจ๊ะบ้านน้องเบล
ไปลกข้างนั้นดอกรถ
สวัสดีครับพี่น้อง
หลาย
อีสานบ้านน้องเบล
ๆอีสานบ้านน้องเบล
อีสานบ้านสาวเบล
อีสานบ้านสาวเบล
โอ้ย
ขายคิงเนี่ยแล้ว
แสงย้อนนี่นะ ปิดกระจกเขาเนี่ยเคียง
โอ๊ย
งับกระจกเขาเนี่ย เอา เดี๋ยวบางคือตลาดว่าเป็นยังไงคือต้อง
มันอยู่ในในค่ะ
น่ากินหลายอยู่
ถ้าเด็กยังกิน
ปลาเขามีหรอปลาเขาไม่ต้องเอา
ปลาเรามีแล้ว มีเศษสิบบาท
เอาขึ้นหอดลูกให้สู้ชีนอนลูก เอาอย่างเฮา
กุ้งไหม
โอ้ยเอาเนี่ยปัง เบลจะพาไปเบล
ก่อย กุ้งกุ้ง กุ้งเต้นดงแดงดงแดง
เอา เรียกเอา เอาเนี่ย พี่น้องมากุ้ง เอาปลาควางามดิ
พอแล้วก็ได้อยู่ขาย
ขายจังไดเนี่ยครับขีดละจักบาท
เอาเท่าไหร่
ขีดละสามสิบบาทเอา เอาสองขีด
ก็เลยซื้อเอาสองขีด
สองขีดมันได้สำไหนสำนี้เท่าไดเนี่ยครับ
เอาสองขีด
เอาสองขีดก็พอ
เอาสองขีด
เอาสองขีดจ้า
โอ้ได้หลายอยู่สองขีด
ใส่ประกอบบอก
เออ
ใส่ยังใส่โคกเนาะ
ใส่ได้หัด
มาเอาสประกอบใส่พร้อม
บ่ว่า ใส่ได้หัดกำปั้นบ่ว่าใส่ได้แต่ประกอบ
พวกใหม่มันจังเจ็บ ตำเล็กๆเดินกูว่ามากแหลกกัน
แถมนะจ้า
ตัว เอาแถม สุกก็ แถมสิบตัว
เขาต้องขอแถมเดี๋ยวมาแถมมาได้พ่อค่ะพ่อค่ะ
ว่าสิขอแถมเพิ่นเอาใบร้อยให้เพิ่นเพิ่นสิว่าให้ซะเด้อเพิ่นสิว่าเนี่ย
เพราะว่าพ่อค่ะใจดี
เออ
มาที่ประท่านหมู่เนี่ยว่าได้เลยว่าสิซื้อ
ไก่ตัวใหญ่จ้ะไก่นี่ ไก่เหนียวจ้ะ เอา เอาตัวนี้ติ
อ้อมไปคุณ
เดี๋ยวอ้อมไปไปทางปุ่น
ตะกี้ตั้งแต่กูเป็นเด็กน้อยเฮียนหลังนี้
ไหมคะสามบาทสามอย่างหาสิบรวมได้
ไปยำบ่ลงแล้วเนาะคันสิฝืนกินก็ได้มา
มันมาละ
ทุกรายการเลยจ้า
มาละบัดนี้
กินนี่ยัง
เนี่ยมัน
บ่
คนน่ะ
ขมเนาะ
บ่บ่
นี่เด้
ตัวผู้
ลาบกินกับลาบกินกับลาบกับปนก็ต้องถั่วพูสิ
เอาผักกาดแซ่บ
จ้ากับส้มตำสามบาทสามบาทนะจ๊ะสามอย่างหาสิบ
ยี่สิบบ่ได้ติเนี่ย
บ่ได้จ้าขาดทุนค่ะ
โอ้ย สิเฮ็ดได้สิได้กัน
บ่ได้ดอกจ้าต่อกันบ่ค่อยได้ดอกค่ะขอบคุณนะคะ
บ่ได้กันสนะ
โอ้โห
สามบาทสามบาทนะจ๊ะสามอย่างหาสิบรวมได้ทุกรายการ
สิได้กันจังได้ สิได้กันจังไดก็เบิ่งเจ้ากับเพิ่นแม่สิบ่ได้กันจังได
เอาเอาผักกาดแซ่นะ
ลูกสาวก็สิกินหยังเนาะอีป้าใสเนาะ
เบลผักกาดแซ่นะเบล เอาผักขมผักขม
ผักขมไปใส่หยังต้มปลา
ต้มปลา นี่ดิผักกินกับนี่ไหมผักหนอกนี่ดิ
กับลาบ
เท่าไหร่ก่อน เอามาหมดโลกกัน
สามถุงเด้อบ่จ้ะ
เออทราบแบบ
พอแล้ว
เด็กน้อย
ผัก เก้าบาท
ห้าบาทสามถุง
จับหัวเปลี่ยนมาเฮ็ดจังซี่บ่
บ่ได้ไหม
กินบ่เนี่ยเบล
จ้าห้าบาทจ้า
บ่เอา
ขนมปัง
บ่ดอกบ่อยากนะ
แก้วอ้วนด้วย
เอาผักกาดแซ่ไปกินกับลาบบ่ ผักกาดแซ่จะกำนะ
ขิงดอง
เอานี่
กระปุกละสิบบาทค่ะ
อันนี้จะ
อันนี้ห้าบาท
เอานี่กำหนึ่ง
กำนึงแบบ
บ่รู้ว่าในสวนมีบ่เอาไปก่อนอันนี้ก็เอาไปกินก็ได้
ผักชีก็ห้าบาทค่ะ
ห้าบาท เอานี่ขิงไปกินนั่น
แล้วมันก็เป็นกระปุกสั่นกับกระปุกเงา
มันหมดก็พอดีใช่นี่พอดี
เอาได้ได้ไหนก็กัน ต้องอันเงาต้องอันเงาสิขิงดองอันนี้ฉันชอบ
อิหยังหั่น บ่
กันจะไหนยี่สิบบาท
ข้าวต้มหรือกินกับหมูปิ้ง
กินเล่น
กินเล่น
กินเล่นค่ะ
แซ่บเลย
เอาไปทำในของหวานอยู่
ของหวาน
เท่าบ่
เข้าเข้า
เอาเท่าบ่ กบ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 อบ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  อบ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 
ปุ่มกดเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ซุ่มจังสี่
ฮะ ซื้อไปผู้ใดเบล
ว่ากันสิไปซื้อ
คันเขาสิได้
พ่อ
เขาบอกว่าใส่ชุดไทยอันก็เห็นท่าก็ประกาศ
โทรศัพท์จังได๋สิไปซื้อปุ่มกดพุ่น นี่เด้
โอ้ยซื้อกินหน่อยอยากกินนี้
นี่
มันไม่ของหวานเลย
เอาเอาเอาไปซิมก่อน
ใส่
เอาพ่อใหญ่นั่น
ซิมกัน
ไป
อร่อยนี่
บ่แม่นบ่ได้
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
มันมีต่าง
อันละห้าบาทมาค่ะจ้าเอาจะบาทเอาสี่สิบบาท
เอาสี่สิบก็ได้มัน คันสามสิบมันสิเป็นเงินเดือน
สามสิบสามห้าสี่สิบ เอาเงินมา
อันละห้าบาท เงินน้ำเจ้าของตัว
เออแมน
เอาไปเชื่อนเค้กให้เด็กน้อยก็ได้
เอาก็เอาก็เหมือนเราซื้อแหละ
ใช้ของหวานเอาเอาแตงไทยไปเฮ็ดเองวะสะ
อยู่ไส
สุดคือบ่กินเค้ก
บ่บ่บ่ ได้แล้วแนวได้มันโคกขวดหนึ่ง
น้ำโคกเนาะ
ได้หยัง
ได้หยังแน่ทั้งนั้น
ได้กุ้ง กุ้งอยู่ใส่
กุ้งอยู่นี่
ปรุงอยู่นี่
อันนั้นขึ้นนี่
อันนี้ได้แหนม
ได้อันนั้น
แหนมนะครับแหนม
ได้เผือกไปเฮ็ดหวาน ได้เผือกแล้วก็ได้ปังหัว
อุ๊ยกินแหนม
ไปใส่ลาบ
นี่ นี่ให้ให้
แหนมอัน
ให้มันเศร้าขิวรถเนี่ยให้มันถือกินแหนมเนี่ย
เกิดด้วยกันกินยังยัง
อู้กูห้างกินอันปิ้งปลาหมึกแห้ง
โอ้
อันนี้มันกุ้ง
มันกับมันกับเหม็นแต่ที่แรกที่เหนียวแล้วมันก็ขิวมันคือเก่า
อืม
กุ้งเต้นแล้วก็
มึงสิปรับแบบให้กับบ่เบิด
ก็รถไม่เนาะเป็นปีสองปีสามปีพู้นแล้ว
ผักหนอกใบบัวบกโอ้ย
บ่เทิงมันเป็นบ่อันจังซี่มัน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 
บ่นะ
บอบอนี่มันดุนบ่คือบ่อผาง
มันคือบ่ป่า
อืม
นี่ผักซี่ครับผักกาดหิน
อยากอยากกินเพราะว่าผักหลายๆคือจังเขากินในคลิปแหม่ซุ่มซุ่มแบบว่าซุ่มซุ่มมะระขี้นกอย่างสิคันมีสิซื้ออยู่เด้
ขิง มะเขือเทศ
โอ้ เพิ่นกินกับปนเหรอเมื่อคืนกูเห็น
มันมีอยู่ในมาลายอยู่หั่น
เฮ็ดแล้วเหมียว
มาละฮะ
เฮ็ดแล้วบ่คือในคลิป
เป็นเด็ก
คากออก
<laughs> คมละ
ขมกับขม
เอ้ย
มันบ่เป็นแต่แซ่บคือเขา
ไอ้ว่าพวกมันเฮ็ดน่ะมันต้องค่ายถิ่มกัน
เอาก็คือจังเฮาไปอั่น เบิ่งเฮาเบิ่งรายการไปรีวิวอาหารน่ะคันว่าบ่แซ่บสิกล้าว่าใส่กล้องอยู่ติ
บัว ก็คือจังกินผักกระเดาคือจังนุ่นกินนุ่นกินไปตะแซ่บเลยผักกระเดา
เอา
เออแม่นอยู่
ตำบักหุ่งพ่อใหญ่นั่นคนไปรีวิวแล้วหลายเด้อโจโจ้น่ะ
ตำหูโจโจ้น่ะโอ้ยเห็นแต่โดนๆแล้ว
บักพริกนี่
ผู้ใด
ส้มตำโจโจ้เลยเผ็ด
พ่อใหญ่อันโจโจ้นั่น
อืม
ตามรถเดียวสร้างหยังก็ได้รถเดียวนั่นติ
กินไม่กินนั่น
อิหยังก็สั่ง
ถ่ายคลิปเอานี่
คันผู้ใดกินก็ต้องกินรสนั้น
โจโจ้
โอ้พ่อใหญ่ไม่เมาไม่ขายมันบ่
ไม่ไม่เผ็ดไม่ขาย
แล้วบอกคือคนเมาหั่นล่ะ
โจโจ้
ไม่เมาไม่ขายนะ
มันเป็นคือรีซึม
เออ
ป้าดบักพริกแล้วเธอละ กับคู่หัวนอนแล้วที่บึมบึมเทิงแห้ง
พริกแห้งบ่ปาดไว้
บักพริกดิบ
เทิงสด
เทิงเทิงสุด
ผสมกันแต่เราบักเขือเทศลงแล้วก็ตำใส่กันเลยดิ
อันนี้กำลังเว้าพื้นผู้เพิ่นโจโจ้อยู่นี่
พี่ โจโจ
ลูกค้าแล้วหลายเด้อสั่งไม่เผ็ดไม่ขายมึงจะสั่งกี่เม็ดกูก็ให้มึงเหมือนเดิม
เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดน่ากินกันพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวว่าพระเอกสิเฮ็ดพระเอกเบลสิเฮ็ดอีหยังสู้เฮากินเฮาต้องไปติดตามไปก่อน
สิเฮ็ดหยัง
ประเทศหยังประเทศของหวาน
<laughs> เออเดี๋ยวไปเบิ่งของหวานพี่ไง
แนวกินก็สิแม่นมีแต่ไอ้ตัวเฮ็ดมา
ได้ของหวานเปลือกใส่ผงชูรส
ให้บักดาวละเฮ็ด
เออ
มีพ่อครัวอยู่ดอกบ่ยาก
เอา ปลาตองมันมีอยู่แม่เราก็สิคั่วไว้ข้างล่าง
เฮาเพียงแต่เหล้าอย่างเดียว
แผนกเพียง
มุตุมามือนั้นมูกระจางอัน มันก็เขาอีกี่กัน
สั่ง
โอ้ยอีกี่ร้องมาสั่น
ติ ขับเฮียนอยู่ติ
เอา
บ่ล่ะก็มา
มาหน้าบ้านเดี๋ยวเนาะ
ซื่อๆ
ติเอาไปเล่นหน้าบ้าน
เดี๋ยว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 มื้อแลง
ลำโพงหน่อยๆสองตัวว่า
ไลฟ์สดบ่มื้อแลง
แห้งอยู่เด้อ
ไล่ไล่เขาต้องไล่
ไลฟ์สดครับ อ่าบอกกับ เอฟ ซี จักหน่อย
สักแค่ซื้อหมูมาหั่นซะเนาะ
เนาะ น่าจะเอาหมูอยู่ขอนแก่นมานำซะ
เนาะ
เอาตัวดิบมัน
ตัวดิบแหมมาหั่นโอ้ย
หมู่เขาหันไว้ข้างทาง
บ่บ่บ่มันบ่ได้ฟีล
บ่เอาอันนี้เอาเอาดิบเขามาหารเอง
บ่ได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าส่วนหมูมาหลายๆคนส่วนยายกีส่วนอย่างมาหลายๆคนเขาจะมาหั่น
รอบหน้ามาแม่น
เอาอีกี่กับหัวขันมาโทษมันก็ได้มากหรอครับอี
เออ
รอบพุ่นแล้ว ขันบ่เฮ็ดบุญบ้านพุ่น
เออ
ประมาณวันที่ยี่สิบกว่า
โอ้ยบุญบ้านก็บ่ได้หันละเขาต้องอยู่แบบหลังบุญบ้านรอดอยู่เก็บตก
กะสิเฮ็ดจังซั่นล่ะ
บุญบ้านบ่ได้นะ
ประมาณวันที่สิบกว่าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเดือน
เดือนใด
เดือนหน้า
ฮะ
เดือนมกรา
เอามกราสิได้มาอีกตินี่
อืม
เออเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ว่าท่านได้อัน
เดี๋ยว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 เบิ่งรับสิ่งคู่ขวัญ
มาอีกก็
บอกเอาเด็กหน่อยมานำอยู่ตัวเฮ็ดใส่เสาร์อาทิตย์
มาอีกก็สิจกค่าน้ำมันอีกคือเก่าติมัน
โจก
<laughs> เอา รอบหน้าอาจจะมีเวทีเป็นบ่ขึ้นนะ
พวกกับเวทีบักใหญ่พุ่
อืม
อ่ามีเวทีขึ้นนะครับรอบหน้า
นเนาะ
รอติดตามกันแล้วกันประมาณกลางเดือน
สดพุ่นแล้ว
มกรา นะครับ
แต่ว่ายังดิ้น
ฮะ
เอา
เอายังดิ้นดิหมอลำสิ่ง
โอ้ยก็สิอยากอายเต้นแท
แต่ว่ายังแต่ว่ายัง้มือแรงนี่สิเอาเครื่องเสียงมาจอดแล้วเฮาลอง
แต่เมื่อคืนเนี่ยงานเขาร้องคาราโอเกะซื้อตีกัน
อีห่ามึงเอ้ยอันเมื่อคืนงานศพเพิ่นอันเนี่ยไทบ้านเพิ่นยีติ๋มที่กูว่านี่
เออ
เออ
อันร้องใส่ลำโพงซื้อตีกันขวดแตกแซวสะ
เอา อุ้ย
อันเมาเราละพิษกันเครียดในกันว่ากูไม่ได้ร้องมึงร้องหลายก็กู
เอา
เออ
มึงร้องหลายก็กูมันร้องหลายก็ข่อยข่อยบ่ได้ร้องตีกัน
เออ
มุตุกะเล่นไพ่
เฮ้ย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 บ่ตัดเด้อ
ไหลเพลง
ซุ่มอยู่ว่องไพ่แลนออกมาด่าซุ่มตีกันบ่ได้มีส่วนร่วมหยัง
เออ
ยายที่มาด่านั่นไพ่แล้วสินอกแล้วมันเลยบ่ได้นอกมันเลยบ่งห่างก่อนแล้วเลยศูนย์แล้ว
เอ๊ะ
เล่นไพ่อยู่งานศพเนี่ย
เลย บ่ศพแล้วเนี่ยเพิ่นเพิ่นงานกองแล้วเพิ่นงาน
โอ
เออ
บุญ้แล้วแต่ว่าซุ่มเล่นกะลินเป็น
เป็นงานเฮือนดีแล้ว
เออ
หมู่เจ้าภาพ
อ่า
เขาเลยตีกันซุ่มกินเหล้าน่ะซุ่มเล่นไพ่แล้วแล่นออกมาด่าซุ่มกินเหล้า
เออ เออ
มึงสิเศร้าตีกันตีว่าตีกูสิโทษแจ้งตำรวจได้พนันสิโทษมาแจ้งเขาตีกันหรือแจ้งจับเจ้าของข้างเจ้าของหนึ่งบาท โคตรเมียงไพ่กูสินอกแล้วหน้าตี ผิดกัน บ้านท่อยังก่อรถรถรถบ้านท่อน้อยท่อน้อยแตกก็ตีกันตีกูหัวว่าซั่น
มันจะมาอยากเห็นหน้าแล้วแต่เราเป็นผู้จังไดก็เป็นแต่เว้าเป็นแต่เว้าเสีย
ไอ้เรื่องจีหัวหมอกหมอกบอกว่าบ้า
นั่นล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเฮ็ดให้กินต่อพี่น้องมื้อนี้ร้อยคลิปมาทั้งที่ต้องมาถ่ายให้มันคุ้มนะครับ
นี่โอ้
มื้ออื่นมื้อแลงก็มีไลฟ์สดต่อแล้วก็มีคลิปเฮ็ด การอยู่การกิน
คิว แอนด์ เอ คิว แอนด์ เอ นำเนี่ย
คิว แอนด์ เอ คิว แอนด์ เอ เอารอบหน้าก็ได้เพราะว่าเราบ่ทันได้เตรียมตัว เนาะแม่นบ่
ชีวิต
อืม
หรือสิคันคันมีคันมีจักยี่สิบ สามสิบคำถาม เฮาก็สิเอามื้อนี้เลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ